ใครมาเปิดวิทยุเสียงดังจังวะ
เอ๊ะเพลงมันทำไมถึงดับอีกแล้ววะ เอ๊ะ ข้าเปิดเอาไว้มันทำไมดับได้ไงวะ
ใจนอนไม่หลับและไม่ต้องการหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไป
อ้าว มันทำไมดับอีกแล้ววะ เอ๊ะ มันปิดอีกแล้วใครมันมาปิดวะ เอ๊ะ มันทำไมดับบ่อยจังวะเนี่ยสองรอบสามรอบแล้วมันเป็นอะไรของมัน เอ๊ะ
ฝากเสียงเพลงลอยลมไปฝากเมตตา
โอ้โห มันทำไมดับจังวะเลยวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย
ขอแฟนช่วยเชียร์ด้วยนะ
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
ช่วยมากดไลค์ เท้าและหนุ่มช่วยพาสับตะไคร้
โอ้โห เทว ข้าว่าทำไมถึงดับเรื่อยเลยวะ ปิดอยู่ได้อ่ะเฮ้ยเราก็จะฟังให้มันเพลินๆซะหน่อยเนี่ยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด
อะไรอะแม่
ไอ้ทิวสิแม่เปิดวิทยุไว้อ่ะจะฟังเพลงให้มันเพลินๆเนี่ยปิดของแม่เรื่อยเลย
วางข้างหน้าเนี่ย
เออแม่ก็นึกว่า
หนูก็เอ๊ะมันทำอะไร
วิทยุมันเสีย
หุบเข้าหุบออกในบ้านหุบเข้าหุบออกในบ้าน
คนก็จะฟังเพลินๆดูเนี่ยทำงานมันก็เที่ยวปิดของแม่อยู่นั่นแหละแม่ก็นึกว่าวิทยุมันเสีย